หยุดพูดว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ คุณรู้ไหมครับว่า คนที่เปลี่ยนชีวิตสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเริ่มในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมคืนนี้ถึงเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ครับ คุณผู้ฟังครับ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้เกิดขึ้นตอนเช้า แต่เกิดขึ้นตอนที่คุณตัดสินใจจริง ๆ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่า คนที่เริ่มวางแผนก่อนนอน จะมีโอกาสทำสำเร็จสูงกว่า สาม เท่า เพราะสมองจะประมวลผลข้อมูลในขณะหลับ ลองคิดดูสิครับ แทนที่จะรอให้ถึงจันทร์ รอให้ถึงต้นเดือน หรือรอให้ถึงปีใหม่ ทำไมเราไม่เริ่มเลยคืนนี้ เขียนโครงร่างเป้าหมาย เตรียมของที่ต้องใช้ หรือแค่ตั้งใจไว้ก่อน การเตรียมพร้อมนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ดังนั้นผมขอท้าคุณผู้ฟังครับ ก่อนนอนคืนนี้ให้เขียนสิ่งเดียวที่อยากเปลี่ยนลงกระดาษ แล้วเตรียมพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ แล้วมาคอมเมนต์บอกผมว่า คุณเริ่มอะไร ถ้าคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ กดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้คนที่คุณรักได้เปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน สวัสดีครับ